สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้คุณอยู่กับบิวนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับบิวจะพาไปดูนะครับอีกแนวทางการตกแต่งรถยนต์ Pajero Sport นะครับรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่น Elite Edition นะครับปี 2023 นะครับราคาณปัจจุบันนะครับสำหรับ Elite Edition สีดำนะฮะอยู่ที่ 1,569,000 บาทนะครับสำหรับ Pajero Sport Elite Edition ขับเคลื่อน2ล้อสีดำนะครับเดี๋ยวบิวจะพาไปดูนะครับรายการชุดแต่งนะครับของ Pajero Sport คันนี้นะฮะว่ามีรายการที่ติดตั้งชุดแต่งอะไรเพิ่มเติมไปบ้างนะครับคันนี้นะครับเป็น Pajero Sport Elite Edition ขับเคลื่อน2ล้อสีดำนะครับและคันนี้นะครับเป็นงานพ่นสีนะครับเก็บงานโครเมียมทั้งคันนะครับตกแต่งสไตล์ Triple Black นะฮะหล่อๆเท่ๆแบบนี้นะครับติดตั้งชุดแต่งสเกิร์ตหน้าสเกิร์ตหลังนะครับคิ้วซุ้มล้อนะฮะเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับว่าชุดแต่งที่ติดตั้งเพิ่มเติมไปจะมีอะไรบ้างนะครับอันนี้เพิ่มเติมให้ก่อนนะครับสำหรับ Pajero Sport Elite Edition นะฮะโลโก้ด้านฝากระโปรงด้านหน้าตัวนี้นะครับที่เป็นคำว่า Pajero Sport เนี่ยนะครับติดตั้งมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับไม่ติดตั้งเพิ่มเติมนะฮะมาพร้อมกับชุดกระจังหน้าสีดำนะครับ Pajero Sport Elite Edition นะครับกระจังหน้าสีดำนะฮะราวหลังคาสีดำหลังคาสีดำทุกรุ่นนะครับผมต่อเนื่องกับงานพ่นสีเก็บงานโครเมียมนะครับเดิมทีแล้วนะฮะ Pajero Sport ทุกรุ่นนะครับคิ้วไฟหน้าตัวนี้นะฮะจะเป็นสีโครเมียมนะครับทุกรุ่นนะครับย้ำนะครับ GT Plus รุ่น GT Premium นะฮะจะเป็นงานโครเมียมทุกรุ่นนะครับตัวนี้งานโครเมียมนะฮะถ้าเกิดนานๆไปนะครับถ้าเกิดเรารักษาไม่ดีนะฮะอาจจะทำให้เป็นคราบขี้เกลือนะครับอาจจะทำให้เป็นคราบสกปรกได้นะฮะในที่นี้นะครับลูกค้าเลือกที่จะพ่นสีดำเก็บงานโครเมียมนะครับงานที่ท่านเห็นตรงนี้นะฮะเป็นงานพ่นนะครับไม่ใช่งาน wrap สติกเกอร์แต่อย่างใดนะครับถ้าเกิดเป็นงาน wrap สติกเกอร์เนี่ยมันจะไม่มีความคงทนนะฮะใช้งานได้แค่ปี 2 ปีนะครับอาจจะหลุดจะล่อนได้นะฮะแต่ที่ทุกท่านเห็นนะฮะคืองานขัดและพ่นสีจากอู่สีที่ได้มาตรฐานของบิวนะครับอบสีจากตู้สีได้มาตรฐานของบิวเช่นเดียวกันนะฮะมาต่อเนื่องกันเลยนะครับสำหรับชุดแต่งที่ติดตั้งเพิ่มเติมให้กับลูกค้าไปนะครับก็คือในส่วนของชุดสเกิร์ตหน้าของสำนักสปอร์ต Rider-M นะครับตัวนี้ชุดสเกิร์ตหน้าของสำนักสปอร์ต Rider-M เนี่ยเราสามารถเลือก custom ได้นะครับว่าอยากจะให้ชิ้นส่วนตรงไหนเป็นสีอะไรนะฮะเดิมทีแล้วเนี่ยชุดสเกิร์ตหน้าของ Rider-M ตัวเนี้ยด้านบนเนี่ยจะเป็นสีดำด้านนะฮะแต่ในที่นี้นะลูกค้าเลือกที่จะพ่นสีดำเงานะครับพร้อมขีดสีแดงเท่ๆโดดเด่นแบบนี้นะฮะให้รับกับตัวกระจังหน้าแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวไปดูด้านข้างกันต่อนะครับสำหรับเจ้า Pajero Sport คันนี้นะฮะจะมีชุดแต่งอะไรที่ติดตั้งเพิ่มเติมไปนะครับ มาถึงส่วนด้านข้างกันต่อนะครับก็คือคันนี้นะเลือกที่จะติดตั้งเพิ่มเติมก็คือชุดแต่งของสำนัก Rider-M นะจะเป็นคิ้วซุ้มล้อของสำนัก Rider-M นะจะเป็นตัวนี้นะครับมาพร้อมกับในส่วนของกันศาสตร์นะครับกันศาสตร์แท้ศูนย์นะครับตัวนี้นะบิวเคยกล่าวไว้คลิปกันก่อนนะครับว่ากันศาสตร์แท้ศูนย์เนี่ยจะมีความคงทนมากกว่ากันศาสตร์นอกแน่นอนนะฮะกันศาสตร์แท้ศูนย์เนี่ยจะมีคลิปล็อกอยู่ด้านในนะครับจะไม่ทำให้กันศาสตร์กระพือนะฮะเวลาเราขับเร็วๆนะครับลดราคาล้านกว่าบาทนะครับติดของแท้ให้ไปเลยนะครับมาพร้อมกับชุดกันรอยมือจับแท้เช่นเดียวกันนะครับเป็นกันรอยมือจับแท้ศูนย์นะฮะเป็นกันรอยมือจับเคฟล่านะครับตัวนี้นะครับมีคำว่ามิตซูบิชิอยู่ด้านนี้นะฮะตัวนี้จะมีความพิเศษมากนะครับเวลาเราใส่แหวนหรือเวลาลูกค้าเล็บยาวๆนะครับเวลาขึ้นรถนะฮะอาจจะทำให้เกิดความเสียหายต่อชุดสีได้นะครับมาดูกันต่อครับในส่วนของงานพ่นสีเก็บงานโครเมียมนะครับที่บิวกล่าวไว้ข้างต้นคลิปนะฮะคือในส่วนของหูกระจกข้างนะครับตัวนี้นะคิ้วขอบกระจกนะครับรวมไปถึงมือเปิดประตูตัวนี้ด้วยนะฮะที่ของเดิมจะเป็นโครเมียมทั้งหมดนะครับบิวได้ทำการขัดและพ่นสีดำจากทางโชว์รูมของบิวนะฮะให้เป็นสีดำล้วนแบบนี้เลยนะครับสไตล์ดุๆเท่ๆแบบนี้นะที่เรียกกันว่าสไตล์ Triple Black นะครับโอเคนะต่อมาเลยนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูด้านหลังต่อนะครับว่าสำหรับชุดแต่งของเจ้า Pajero Sport Elite Edition คันนี้จะมีชุดแต่งอะไรเพิ่มเติมไปบ้างนะครับ โอเคครับ มาถึงส่วนด้านท้ายกันต่อนะครับสำหรับเจ้า Pajero Sport สีดำคันนี้นะมาดูกันที่ชุดแต่งก่อนเลยนะครับ แต่งที่ติดตั้งเพิ่มเติมไปนะฮะก็คือในส่วนของคิ้วมือเปิดฝาท้ายตัวนี้นะครับเป็นคิ้วมือเปิดฝาท้ายแบบมีไฟนะครับมีคำว่า Pajero Sport ด้านหลังนะฮะตัวนี้จะเป็นไฟเบรกและไฟถอยในตัวด้วยนะครับส่วนชุดแต่งตัวนี้นะบิวได้ทำการดัดแปลงวงจรนะฮะให้ติดเฉพาะไฟเบรกและไฟถอยเท่านั้นนะครับจะไม่มีแสงไฟสว่างขณะเราขับใช้งานปกตินะฮะจะไม่ทำให้แยงตาคันข้างหลังได้นะครับเดี๋ยวมาดูภายในกันสักนิดนึงนะฮะสำหรับ Pajero Sport สีดำคันนี้นะครับลูกค้าเลือกที่จะติดตั้งเพิ่มเติมในส่วนของถาดท้ายนะครับตัวนี้ถาดท้ายไว้สำหรับวางของนะเวลาเรามีของเปียกๆชื้นๆนะวางที่หลังรถนะครับอาจจะทำให้เกิดความเสียหายต่อชุดพรมได้นะบิวติดตั้งถาดท้ายสำหรับวางของตัวนี้ให้ไปด้วยนะครับมาพร้อมกับกันรอยฝาท้ายตัวนี้เช่นเดียวกันนะฮะกันรอยฝาท้ายตัวนี้นะครับมีความพิเศษมากนะจะมีคำว่า Pajero Sport สีแดงติดด้านล่างนี้ครับพร้อมขีบสีแดงเท่ๆแบบนี้เลยนะครับให้รับกับสีดำของรถนะให้ตัดเป็นดูสไตล์ triple black ดำแดงดุๆแบบนี้เลยนะครับโอเคฮะสุดท้ายนะครับสำหรับชุดแต่งที่ติดตั้งเพิ่มเติมให้กับลูกค้าไปนะฮะก็คือในส่วนของสเกิร์ตหลังของสำนัก Rider-M นะครับโหรุ่นนี้เป็นรุ่นท่อ4นะฮะรุ่นท่อ4มีความซิ่งๆมากเลยนะครับตัวนี้ฮะจะมีไฟเบรกในตัวด้วยนะครับตัวนี้ไม่ใช่ไฟทับทิมนะครับที่เห็นสัญลักษณ์คำว่าไรเดอร์ตรงนี้จะเป็นไฟเบรกเวลาเราเหยียบเบรกนะฮะไฟเบรกตัวนี้จะติดขึ้นมาเช่นเดียวกันนะครับเพิ่มความสวยงามและความปลอดภัยให้ด้วยนะฮะโอเคครับเดี๋ยวบิวจะพาไปดูด้านในสักนิดนึงนะครับว่า Pajero Sport 2023 เนี่ยออปชั่นที่เพิ่มเติมมาจะมีอะไรบ้างนะครับ และก็มาถึงส่วนภายในกันต่อนะครับสำหรับเจ้า Pajero Sport Elite Edition 2023 นะที่บิวได้กล่าวไว้ต้นคลิปนะครับว่า Pajero Sport Elite Edition 2023 เนี่ยมีอุปกรณ์เพิ่มเติมมานะครับมีออปชั่นเพิ่มเติมมาทั้งหมด 4 อย่างนะฮะอย่างที่กล่าวที่ก่อนนะครับก็คือในส่วนของ 1 ระบบฟอกอากาศ Nano EX นะครับของเดิมมันจะเป็น Nano E ธรรมดานะฮะสามารถฟอกได้แค่ฝุ่นละอองทั่วไปนะครับแต่ของใหม่เนี่ยสามารถฟอกได้ถึงฝุ่นละอองนะแบคทีเรียนะครับเชื้อโรคต่างๆนะฮะที่อยู่ภายในรถนะครับเวลาเรามีผู้โดยสารท่านอื่นขึ้นมานะฮะแล้วเกิดจามขึ้นมาในรถเนี่ยครับเราสามารถเปิดเครื่องฟอกอากาศตัวนี้ยับยั้งเชื้อแบคทีเรียได้เลยนะครับต่อมานะฮะอุปกรณ์ที่เพิ่มเติมมานะครับก็คือในส่วนของระบบแจ้งเตือนลมยางอ่อนผิดปกตินะฮะตัวนี้นะฮะเวลาเราขับรถไปนะครับถ้าเกิดลมยางเราอ่อนเนี่ยนะถ้าเกิดเราไม่สังเกตดีๆนะฮะเราจะไม่รู้เลยนะครับว่าลมยางข้างใดข้างหนึ่งอ่อนไปนะฮะตัวนี้นะฮะจะแจ้งเตือนที่หน้าจอผู้ขับขี่ขึ้นมานะครับว่าลมยางของท่านนะมีข้างใดข้างหนึ่งครับที่ผิดปกติไปนะฮะก็สามารถแก้ไขได้ทันการนะครับก่อนที่จะเกิดอุบัติเหตุเนาะสำหรับใน Pajero Sport ปี 2022 จะไม่มีระบบตัวนี้นะฮะจะไม่มีระบบเครื่องฟอกอากาศแบบชนิดนี้เช่นเดียวกันนะจะมีในเฉพาะรุ่นของ 2023 นะครับต่อมาเลยนะฮะที่ 2022 ไม่มีนะก็คือในส่วนของลำโพงนะครับลำโพงเนี่ยของเดิมของโมเดลปี 2022 เนาะจะมีแค่ 6 ตัวนะฮะแต่ลำโพงตัวใหม่ของ Pajero Sport Elite Edition 2023 เนี่ยจะมีทั้งหมด 8 ตัวแล้วนะครับเพิ่มลำโพงมา 8 ตัวนะฮะพร้อมระบบ Mitsubishi Audio System ด้วยนะฮะตัวนี้ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับสำหรับออปชันที่เพิ่มเติมมาในปี 2023 นะครับก็คือในส่วนของเบาะด้านหลังนะฮะตัวเนี้ยเบาะด้านหลังเนี่ยปกตินะฮะเบาะของ Pajero Sport Elite Edition นะของเดิมนะครับจะเป็นเบาะปรับทิศทาง 8 ทิศทางอยู่แล้วนะครับเป็นเบาะปรับไฟฟ้า 8 ทิศทางอยู่แล้วเนาะแต่ของใหม่เนี่ยจะมีระบบเบาะด้านหลังขึ้นมาให้ด้วยนะครับจะเป็นด้านหลังผู้ขับขี่นะฮะจะดันออกมาประมาณนี้นะฮะจะเป็นของฝั่งผู้ขับขี่เท่านั้นนะครับปรับสรีระของผู้ขับขี่ให้มีความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะฮะเวลาขับขี่นะฮะโอเคครับมาดูinterior ภายในต่อนะฮะ Pajero Sport Elite Edition 2023 นะครับเบาะหนังยังเป็นเบาะหนังโคเรโมดูเล่นะสะท้อนความร้อนเช่นเดิมนะครับเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลเดินด้ายสีขาวนะฮะตัวนี้นะมีความ VIP นะมีความกระชับนั่งสบายนะครับตัวนี้มาพร้อมกับพวงมาลัยหุ้มหนังนะตัวนี้เป็นพวงมาลัยหุ้มหนัง multifunction นะครับพร้อมหน้าจอแสดงผลการทำงานของรถยนต์นะฮะขนาดหน้าจอ LCD ขนาด 8 นิ้วนะครับเป็น LCD 3D นะครับแสดงผลการทำงานของรถต่างๆนะฮะมาพร้อมกับ Navigator นำทางในตัวยังมีอยู่นะครับ Pajero Sport Elite Edition ยังมี Navigator นำทางในตัวอยู่นะฮะแต่รุ่นที่ถูกตัดออกไปแล้วนะครับสำหรับปี 2023 นะคือรุ่นพรีเมียมรุ่นพรีเมียมเนี่ยจะตัดNavigator ออกไปแล้วนะครับแต่ Elite ยังมีอยู่นะครับมาพร้อมกับกล้องบันทึกหน้ารถนะฮะ Elite Edition สังเกตง่ายๆจะมีกล้องบันทึกหน้ารถที่ติดตั้งให้จากโรงงานอยู่แล้วด้วยเช่นเดียวกันนะครับต่อมาเลย Pajero Sport Elite Edition นะฮะถามว่ายังมีระบบ Wireless Charge อยู่หรือเปล่ายังมีตัว Wireless Charge ให้นะเกียร์ยังคงเป็นเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดนะครับโอเคมีเบรกมือไฟฟ้าเบรกออโต้โฮให้เช่นเดิมนะจอกลางปี 2023 แล้วยังคงมีให้อยู่นะครับสำหรับจอกลางและหูฟังอินฟราเรด2คันนะฮะโอเคครับเดี๋ยวเราไปปิดคลิปกันด้านหน้านะครับ โอเคครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับการรีวิวนะฮะชุดแต่งนะครับของ Pajero Sport Elite Edition 2023 นะครับ เดี๋ยวเรามาฟังโปรโมชั่นกันดีกว่านะครับสำหรับโปรโมชั่นสำหรับต้นปี 2023 นี้นะครับก็คืออันดับแรกนะฮะชิ้นส่วนที่ทุกท่านเห็นทั้งหมดนี้นะฮะการตกแต่งทำสีทุกอย่างนะครับเป็นชุดตกแต่งที่ร่วมแคมเปญนะฮะตกแต่งให้ฟรีนะครับทั้งหมดนี้นะคือของแต่งที่ตกแต่งให้ฟรีนะครับแต่ยังไม่หมดเพียงแค่นี้นะฮะของแต่งที่ทุกท่านยังมองไม่เห็นนะครับคือแพ็กเกจนะฮะดูแลฟรี 5 ปีนะครับตลอด 5 ปีที่ 100,000 โลนะครับตัวเนี้ยมีความพิเศษยังไงนะฮะฟรีน้ำมันเครื่องน้ำมันกรองน้ำมันเบรกนะครับฟรีไส้กรองต่างๆนะครับตลอด 5 ปีที่ 100,000 โลนะฮะยังไม่หมดเพียงแค่นี้นะฮะยังมีในส่วนของระบบช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด 24 ชั่วโมงนะครับที่แถมให้กับลูกค้าไปด้วยนะครับและในแคมเปญของปี 2023 นะครับดอกเบี้ยเริ่มต้นของ Pajero Sport นะฮะอยู่ที่ 1.09%นะครับสามารถผ่อนได้นานสูงสุดถึง 7 ปีนะฮะย้ำอีกทีนะครับสำหรับ Pajero Sport Elite Edition นะครับสีดำนะขับเคลื่อน 2 ล้อปี 2023 แล้วนะครับราคาณปัจจุบันนะครับอยู่ที่ 1,569,000 บาทนะครับเพิ่มมาจากปีที่แล้ว 15,000 บาทนะครับโอเคครับยังไงวันนี้คลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.